ท่านผู้บริหารจากกระทรวงอุตสาหกรรม จากกรมโรงงานอุตสาหกรรมของปัญหาระบบบำบัดน้ำเสียในนิคมบางปูตามที่เป็นข่าวใน ทีวีช่องสาม
การ ประชาชนในภาพรวมของตัวนิคมอุตสาหกรรมบางปู ครับวันนี้อุตสาหกรรมหลักนะครับก็เป็นนิคมอุตสาหกรรมบางปูซึ่งตอนนี้อายุอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดไร่นะครับส่วนสำคัญคือเป็นมีพื้นที่สีเขียวและแนวชนอุตสาหกรรมนะครับตัวหลักจริงๆก็จะเป็นอุตสาหกรรมด้านเคมีภัณฑ์อยู่ที่ โรงงานอยู่ที่
ไม่เป็นไรแล้วบ่อแรกเนี่ยท่านเปิดบ้างไม่เปิดบ้าง aerator เนี่ยเพราะอะไร
ว่ายน้ำ
ลงเลยดิ
ถ่ายข้างล่างก็ได้
เช่นว่าเพิกถอนใบอนุญาตไอ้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 บริษัท
โรงงานใช่ไหม
เออไม่ใช่เพิกถอนใบอนุญาตไอ้
จุดทิ้งน้ำเดี๋ยวท่านผู้ว่าเป็นเป็นเป็น
เต็มเลยเต็มเลยเต็ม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 ล้นเลย
ท่อสะอาดหรือเปล่า
มันเป็นหัวน้ำมันติดปั๊ม